สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่อ๋อมเนี่ยก็จะพาหนูเนี่ยไปนั่งห้างนะคะ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้างเนี่ยที่พี่อ๋อมได้บอกไว้ว่าเป็นห้างของพี่แฝดใช่ไหม
ใช่พี่แฝดมาทำไว้ ซึ่งหลายช่องก็เคยมานั่งอยู่
เห็น
ช่องน้องเบสช่องพี่เจเอ็นชัยพี่อะไรอ่ะ ก็เยอะอยู่
หลายคนนะพี่
ใช่หลายคนส่วนมากจะเป็นกลุ่มผู้ชายมันซะมากกว่าเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำผู้หญิงไม่ค่อยมีใครทำคลิปเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
แล้วเวลามาเนี่ยก็จะพี่ผู้ชายที่เขามากันเนี่ย
ส่วนมาก
น้องๆหรือว่าพี่ๆเนี่ยที่เขามากันนะจะมาเจอเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนมานั่งอาบน้ำ มาแบบถอดเสื้อผ้าแบบเวลาผู้ชายอยู่บนห้างเหมือนมาอ่อยมายั่วอะไรอย่างเงี้ยให้หลงคน แต่หลายคนก็
หนูว่าน่าจะอย่างนั้น
สงสัยว่าเป็นผีหรือเปล่าหรือเป็นคนกันแน่นะเราเองก็ไม่รู้ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเป็นผีหรือคน แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวที่พวกเราจะไปกันเนี่ยเนาะ เราจะไปดูว่าเขาจะออกมาให้เราเห็นหรือเปล่า
ใช่แล้ว หนูก็ไม่เคยมาเลยนะอันนี้พี่เป็นครั้งแรกพี่อ๋อมชวนมานะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเห็นหญิงสาวอย่างเช่นที่พี่อ๋อมพูดหรือเปล่าก็ส่วนมากพี่อ๋อมได้บอกไว้นะถ้าพี่อ๋อมมาที่นี่เนี่ยส่วนมากจะเจอกับพวกคนป่ามากกว่า
คนป่ามากกว่า
เราเป็นผู้หญิงเนาะก็จะเจอแบบแต่พวกคนป่ามากกว่านะคะถ้าเป็นยูทูบเบอร์ผู้ชายมาเนี่ย
ก็จะเจอเป็นหญิงสาวเหมือนเป็นป่าที่แบบลึกลับเนาะก็จะสลับ
เป็นหญิงสาว
แบบ
สลับกันอะ
เออนี่แล้ววันนี้ที่พวกเราจะไปเนี่ยจุดประสงค์คือจะไปนั่งกินข้าวบนห้างกันนะคะทุกคนแล้วก็จะไปกินขนมกันบนห้างโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปดีกว่าเนาะ
ใช่แล้ว
เสียเวลา
ก่อนที่จะไปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูและพี่อ๋อมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆให้พ่อๆแม่ๆได้รับชมกันนะคะ ไป โอ้
ไม่มีปลาด้วย ปลาตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่ ใหญ่อยู่
ไม่แน่ใจว่าจะข้ามไปได้ไหม
แถมน้ำเยอะขึ้นด้วยนะพี่
น้ำเยอะน้ำแรงด้วยพี่
ช่วงนี้ฝนมันตก อุ้ย
ลูกอะไร
อันนี้กินได้พี่
มันคือลูกอะไร
พูดภาษากะเหรี่ยง มันกินได้นะพี่ ใช่เอาไปทำแบบแกงเปรี้ยวอ่ะ มันแบบจะลื่นๆอ่ะ โอ้จุดนี้เหมาะกับนั่งพักนะ
ใกล้จะถึงแล้วเพราะว่าเรา ค่อยๆ กิจกรรมการนั่งบนห้างนะ
นี่พี่อันนี้มันเป็นไฟเก่านะ แต่ว่าหมู่บ้านมันไม่ได้ใช้แล้ว
ต้นไม้ที่ไม่ใช่ว่าชาวบ้านต้องช่วยกันแบบแบกท่อแบกแก๊สขึ้นมาบนเขาเพื่อที่จะเอาน้ำบนเขาเนี่ยลงไปใช้ในหมู่บ้านนะ
ใช่
ก็หลายคนก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมีท่อมีแก๊สรถลงไปตรงนี้เป็นภูเขาสูงมากเนี่ยเห็นไหมเราต้องใช้ท่อขนาดใหญ่นะ ในการ มาต่อน้ำลงไปใช้
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเอาท่อเล็กเนี่ยน้ำเนี่ยใช้ไม่เพียงพอนะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะพี่
ใช่
เพราะว่า เขามีน้ำประปาน้ำตรงนี้ใช้ โอเคทุกคนตอนนี้พวกเราก็เดินมาถึงห้างแล้วนะ
มาถึงค่ะ
ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นได้เปล่าเพราะว่ามัน
ใช่แล้วแต่เราต้อง
ไม่มีทางขึ้นนะน้องแบลเราต้องค่อยๆปีน
เก็บเก็บของขึ้นไปก่อนก็ได้พี่
ใช่เอาของขึ้นไปก่อน
หรือว่าพี่จะให้หนูปีนขึ้นก่อน
น้องแบลปีนขึ้นก่อนพี่ก็ได้
โอเคโอเค
นี่ ให้น้องแบลนำทางขึ้นไปก่อน
หนู
ปีนได้ไหม โอ้น้องเก่งมากเลย ถ้าเป็นออมนะต้องแบบ <laughs> ใช้เวลา
โอเคโอเค
น้องแบลเดี๋ยวพี่ฝากกล้องหน่อย
พี่ออมขึ้นได้ไหม
น่าจะต้องใช้เวลานะ
ให้หนูช่วยไหมพี่
ได้อยู่
โอโอเคโอเค
หนึ่ง สอง
อึ๊บ อุ้ยเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่ออมก่อนนะพี่
แป๊บนึงนะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ขึ้นได้ไหมพี่เอาดีๆนะ
เดี๋ยวหาทางก่อน หาทางก่อนนะ
เดี๋ยว
มันเปียก
เดี๋ยวหนูช่วยพี่ก็ได้
ได้มา
โอเคค่ะพี่
จะบอกว่าไอ้ต้นไม้ที่น้องเบลเหยียบไปเมื่อกี้มันเปียกนะแล้วออมก็ลื่น
อ๋อ มันลื่นนี่เองนะคะพี่ออมก็เลยปีนไม่ได้
จะบอกว่าเป็นเปียก โอเคเดี๋ยวพวกเรานั่งกินข้าวกินขนมกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ โห
อากาศดีมากนะสวยไหมน้องเบล
ใช่พี่นู่นตรงนั้นอะสวยสวยมาก
ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แหละที่ว่ามีสาวๆมานั่งเนี่ย เขาจะนั่งตรงอ่างตรงนี้เอาขาหย่อนลงไป
อืม
บางคนก็แบบ
อ๋อ
ถอดผ้าถุงโชว์บ้างก็มี
โอ้โห
แต่โป๊เลยอ่ะเห็นเปลือยเลยอ่ะแบบ
อือหือ
จริงๆก็คงเห็นจากช่องอื่นๆอยู่เนาะ
เขา เขามาทำแบบนี้ได้ไงเนาะ
ใช่นั่นนะสิ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่น่าจะ
ใช่
กล้ามาทำหรอกเนาะ
ไม่น่าทำแบบนี้หรอกหนูว่า
เดี๋ยวเสียเวลาให้เรากินข้าวกันก่อนเรามานั่งดูเรื่อยๆแหละว่าเราจะเจอกันหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่วันนี้เรา ต้องรอดูนะพี่ๆว่าจะเห็นหรือเปล่า
โอเค
โหกว่าจะได้5 โมงนานอยู่นะ
ใช่เราต้องเปลี่ยนมุม เรื่อยๆแหละ นี่ก็ เอาขนมมาเก็บนะเพราะว่า เวลากินขนมบนต้นไม้แล้วมันฟินมันเพลินดี
แม่ นี่ขึ้นมาที่นี่เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะ
ใช่
พี่ เอามาเผื่อพี่ออมด้วย
เมื่อเช้านะไปรับน้องแบว แม่น้องแบวห่อข้าวให้ ห่อข้าวเผื่อออมด้วยนะทุกคน
พี่ออมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวของนูนี่ คิดว่ามันมีอะไร
อันตรายนะ คนป่าอยู่เยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้
มีมาของจริงด้วยมันก็ต้องอยู่บนนี้แหละเพราะว่าบน
เออ ปลอดภัย
หนูแบบไม่เคยมาเลยนะเจ๊ มาที่นี่
เออ ลูกแม่บอกว่า ลืมให้ทำ
แม่เดี๋ยวหนูไปเตรียมให้ด้วยดีกว่า
ขออภัยแม่ FC ด้วยนะคะ
ข้าวก็ยังน้อย
น้องแบ๊วห่อข้าวมาเยอะมาก
ให้พี่ออมกินด้วยนะ
<laughs> ขอกินข้าวก่อนแล้วกันให้กินขนม อันนี้ดีกว่า ซื้อของออม
นี่ค่ะ
แต่
พี่ลองชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง
น้องแบ๊วทำกับข้าวไปเยอะมาก เราออกมาแต่เช้าเลยนะเราออกมาตั้งแต่7 โมงนะแสดงว่าน้องแบ๊วทำกับข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะ
นี่นะอันนี้ น้ำพริกเผาแต่ว่า
ได้ขายไหม
ขายอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ขาย
ช่วงนี้ไม่ได้ทำนะ น้องแบ๊วขายอะไรอยู่ไหมตอนนี้
ก็จะมี
ฝาก ช่องที่ได้นะ
ก็จะมีพวกน้ำพริกเผา ทางตึกพี่แล้วก็ จะมีพวกว่าน
ว่านหางจระเข้ไม่ใช่
ว่านแบบว่านกระจี้อ่ะพี่
ว่านแบบที่อ๋อ
ใช่ เป็นสมุนไพรกินแล้วแบบมีแรงมากขึ้น
อ๋อว่านที่กินแล้วมีแรง
ใช่เห็นนายพรานเนี่ย พ่อหนูเนี่ยเป็นนายพรานด้วยนะ แบบเขาก่อนเนี่ยเขาก็จะ หาอันนี้ก่อนขึ้นเขาก็จะเดินเขาได้ถึง7 ลูกเลยนะพี่
โอ้ ใช่ กินแล้วแบบมีพลัง
ใช่
อันนี้คือไปหาเองเลยใช่ไหม
ใช่พี่ หนู ให้พวกนายพรานหลายคนนะไปตามหาว่านนี้มา แล้ว ที่ พ่อแม่ FC เนี่ยกินไปเขาก็บอกว่าแข็งแรง
ใช่เหรอ
ใช่
นี่คือยา
แล้วขายยังไง ก็แล้วแต่มันเป็นโลเป็นขีด
ขีด
ใช่
ค่ะ
ประมาณ300
ขีดละ300นะพี่ใครสนใจนะ ใครสนใจทักมาหาออมก็ได้เดี๋ยวออมทักซื้อจากน้องให้นะ ส่งที่อยู่มาทางออมก็ได้น้องติดต่อมาให้นะคะคนที่เหนื่อยอ่อนล้าไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะน้องตอนนี้น้องขายสมุนไพรอยู่นะคะสมุนไพรทำให้มีกำลังในการเดินการแบบเวลาคนไหนที่เหนื่อยง่ายๆเนาะแนะนำแล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหม กินแล้วแบบมีไม่มีเห็นไหมเรากินด้วยวิธีการกิน
คือไม่มี ก็กินสดๆเลย
เลยแบบ
หัวสดๆเลยใช่
กินสดๆเลยไม่ต้องต้มน้ำอะไร
คือ ไม่ต้องต้ม กินแบบเป็นคู่เลยพี่ มันเหมือนมีคู่ของมันอยู่ เป็นหนึ่งข้อ
โอเคทุกคนน้องมีสินค้าอยู่นะ แล้วขายดีไหม
ก็ถ้าช่วงไหนที่มัน ขึ้นเนี่ยแล้วก็มีมากๆเนี่ยจะมีคนจองไว แล้วก็หมดไวด้วยว่า
โอเคแล้วก็เตรียมของเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางทุกคนนะแล้วเราก็จะเตรียมกับข้าวกัน กับข้าวข้าวที่พอแล้วนะคะกับข้าวก็จะมีปลาทูกากหมู น้ำพริกแล้วก็ผัดถั่วนะคะน้องแบ๊วเป็นคนทำแล้วก็แม่น้องแบ๊วทำด้วย
แม่คือทำเอง
อ่ะทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเก่งมากเลย ตื่นเช้ามากแสดงว่าตื่นเช้ามาก
ใช่ตื่นเช้า
ตื่นกี่โมง
ตี 5
ตื่นตี 5
ใช่
ทำไมถึงตื่นเช้าจัง
ก็ตื่นมาทำกับข้าวไง แล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน
อืม
เราต้องตื่นเช้า
เราได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงอะไร
คนเหมือนได้ยินเสียงคนตัดไม้อ่ะหรือว่าคนเอาไม้ คนเดียวเรายากที่
ใช่ ฝั่งไหนอ่ะ
คนเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง เราฟังเสียงไปก่อนตอนนี้เรายังไม่เห็นเรามองไม่เห็น
เรายังไม่เห็นอะไรเลย
รู้เสียงคนจะมาจากข้างบน แต่เราอยู่บนห้างนะพี่ถือว่าปลอดภัย
ใช่
แล้วเราก็มีอาวุธอยู่
ถ้าเรา ไม่ต้องห่วง เอาอาวุธมา
เรามากินข้าวกันดีกว่า
โอเค
ต้องทำไหม
ทำแล้วมี
ตาม
น้ำพริกเผา อร่อยมาก เดี๋ยว เนี่ยมันเป็นน้ำพริกเผากัน
ทำเอง ที่เขา
ใช่
ทำแบบนี้
อีกแบบนึง
ที่มันมีมันเกลือมันมีเกลือ
ใช่แบบก้อนใช่ไม่รู้ว่าแบบ ทางตอนนี้ก็ได้เยอะ แบบจะใส่แยกเข้าไปไงใส่เข้าไปมันก็แบบฟูๆใช่ไหมมันจะไม่อร่อย มันต้องใส่แยก
มันคือ นี่ค่ะ ถูกอะไร
ถุงละ100แต่ว่าเป็นกระปุกใหญ่กว่านี้ มันมีกระปุกเล็ก
แล้วมาขายกระปุกแค่นี้ด้วย
ก็อันนี้ก็ว่าเดี๋ยวขายแต่ว่า
300อร่อยอ่ะ น้ำพริกเผาเป็นน้ำพริกที่อร่อยมากเลย ถ้าใครทำแบบอร่อยอร่อยนี่อร่อยหมดเลย
วันนี้เป็นไงพี่เผ็ดเยอะไหม
ไม่เคยดูเป็นแบบไม่ได้
คนเยอะ เตรียมกินไหม เมื่อเช้ารีบทำมากเลย
แล้วถึงเช้ามาก น้องทักมาหาตั้งแต่6 โมงอ่ะยังไม่ตื่นเลย
พี่ออมน่าจะอ่อนเพลียนะ เหนื่อยจากการแบบทำงาน
ทุกคนที่เราส่งไปจริงๆแล้ว โอ้มันดุมาก แล้วมีทอดลูกชิ้นด้วย
คือพี่ออมแบบเป็นคนที่ ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะพี่อร่อย ดูดิน้ำพริกเผา แบบนี้ โอ้ข้าวน้ำปลาอร่อยมากนะ รสชาติอร่อย100%
ยิ่งกินกันเยอะๆนะถ้ามากันเยอะๆแล้ว
ใช่ไหมนะต้นตะขบสมบูรณ์มากๆขนาดเป็นต้นเล็กนะพี่
อ๋อเรื่องเหรอ
ใช่ เสียงมาจากฝั่งนู้นอะ
เสียงคนป่า
หรอ อันนี้พี่อ๋อมเคยได้ยินกับตัวเลยนะพี่
เคยเจอคนป่าเอง เวลามันได้กินอาหารมันจะลงมา มันเคยวิ่งมาขออาหารที่ลงมาข้างล่าง เข้าอยู่
เดี๋ยวดักเลย
มันไม่ทำอะไรหรอก แต่คนป่านี่ดีนะ
ว่าแบบกี่ร้าย นี้ ไม่ใช่นะไม่มี ไม่ได้ทำแบบเป็นเดือนละ
นี่หรอ
แต่จะทำตอน เปิดเดือน 11
ต้องค่ะ
ใช่ มีปลามาแบบมากิน อันนี้จะเป็นปลา
เวลากินข้าวรู้สึกไงกิน ไม่รู้ที่รู้สึกเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
แบบ ที่พูดภาษาจะแก่กันถามว่าเลย อ๋อพี่รักแล้ว
ไม่ได้ไปอย่าง
อ๋อพี่อ๋อมเป็นคนแบบไทยนะ
ไม่ใช่อีสาน
อ๋อ นี่ค่ะ เสียงหวานเลย
จังหวะ
ใช่ พี่อ๋อมแบบเป็น ผู้หญิงที่แบบเสียงเล็กๆเสียงหวานนุ่ม
อ๋อ
ๆไม่กลัว เป็นคนที่แบบเสียงใหญ่ๆ
ค่ะ อร่อยมากทุกคน
มองแบบไปไกลๆนี่ก็ แอบน่ากลัวแล้วขนาดมองนะเนี่ยน่ากลัว
ถูก
ใช่ ตรงนั้นก็คือคนนี้แขกไม่น่าเชื่อแบบ ชอบคนทำ
อืม ไปแบบกลุ่มเยอะๆอ่ะ คนป่าอยู่กันเยอะ
ถ้าเราไปเนี่ยเราต้อง พาคนที่แบบแข็งแรงกว่าเราไปด้วยนะ เราไปคนเดียวไม่ได้ไม่แนะนำ ไม่แนะนำเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายมาก เขาเฝ้ามานานแล้วนะยังไม่มีหญิงสาวเลยนะพี่เนาะ แต่แบบเวลายูทูบเบอร์แบบพวกผู้ชายมันเนี่ยมันจะชอบเห็น แต่เราน่ะไม่เห็น
เขาอาจจะ ปรากฏตัวให้เป็นผู้ชายก็ได้พี่
ไม่รู้อะไร
ลูกนี้ตก เนี่ย โอ้ ไม่จริง มันไม่กินประมาณก็เรา เขาเป็นคนใจดีใช่ไหม ถ้าไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะ
อะไรกัน
สวัสดีค่ะ ท่านเป็นใครคะ
เดี๋ยวแป๊บยังไง ไปเลยกัน
โอ้
ผมออม
องค์รักจะเป็นองค์รักมีรักแท้นะพี่
เมื่อกี้พวกเจ้าได้ยินเสียงเหมือนลิงร้องแบบไหน
ได้ยินไหมคะท่าน
มันดุร้ายเป็นลิงเจ้าที่ระวังไว้ให้ดีละกัน
ลิงเจ้าที่
ข้ามาเตือนพวกเจ้าไว้ก่อน มันดุมากๆหัวมันใหญ่มาก
ลิงเจ้าที่เหรอ
ค่ะท่าน
ที่เจ้ามาใครพร้อม
อันนี้เป็นน้องสาวค่ะ
เอาเจ้าลือ
น้องไม่ใช่น้องสาวแท้ๆเป็นน้องสาวที่อยู่แถวบ้านเดียวกันค่ะ พอดีวันนี้ว่างก็เลยพาน้องมากินข้าวบน ห้างด้วยค่ะ
ดีมาก
แล้ว ท่านมาได้ยังไงคะเนี่ย
ข้าก็เดินเลาะมาตามป่าเนี่ย
โอ้โห
ตามเสียงลิงยักษ์เอามาเจอพวกเจ้า
ลิง
นะคะเพื่อนบอกว่ามีลิงยักษ์
มีลิงด้วยฝั่งนู้น
โอเคค่ะท่านงั้นไหนๆท่านก็มาแล้วหนู
เอาขนมให้ท่าน
มีขนม มาแบ่งท่านนะคะ
แล้วนี่พวกเจ้าจะกลับกันวันไหนล่ะ
เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะท่าน
ข้าคิดว่าจะค้างแรมที่นี่สักอีก
อ๋อไม่ได้ค้างค่ะท่าน
เสียดายแต่ข้าจะได้มานั่งด้วย
ท่านขึ้นมาได้นะคะ
แต่ไม่เป็นไรดีกว่า เดี๋ยวข้าดูความปลอดภัยข้างหลังก็ได้
อ๋อได้ค่ะท่านขอบคุณนะคะ
พี่อ๋อม
เจ้ามาแค่สองคนนึ
ใช่ค่ะท่าน
ใช่ค่ะ พี่อ๋อมรู้จักท่านนะ
แล้วทำอะไรกันอยู่ล่ะ
มา
กินข้าว
กำลังกินข้าวท่านกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไรข้าทานมาแล้ว
ค่ะท่าน
ข้าคนของข้า ตามเสียงลิงป่าไป มันจะเป็นอันตรายกับคนเดินป่า
ค่ะท่าน
อ๋อ
จำเป็นต้องจับลิงตัวนี้ไว้ พวกเจ้าก็ต้องระวังไว้
ค่ะท่านขอบคุณ
ค่ะ
มันไวมาก
มากเลยค่ะ อ่า
ๆระวังอาหารที่พวกเจ้ากินกันอยู่เนี่ยมันได้กินแล้วมันจะมาเอาไป
ได้ค่ะท่านเดี๋ยวหนูจะรีบกลับกันเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เป็นไปได้พกอาวุธติดตัวกันมาด้วย
ค่ะท่าน ค่ะขอบคุณมากนะคะ
แล้วน้องสาวเจ้าเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
น้องแบ๊วเหรอคะน้องแบ๊วอายุ16ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบ๊วค่ะ
ชื่อแบล
ค่ะ
ชื่อแปลกดี
ค่ะ
เดี๋ยวข้าไปส่งก็ได้
มาอ๋อไม่เป็นไรค่ะท่าน เกรงใจค่ะท่าน
ไม่ไล่ข้าไปส่งได้
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพวกหนูเก็บของกันก่อนนะคะ
เจ้าจะกลับแล้วหรือ
อีกสักพักหนึ่งเหรอคะท่าน
ข้าก็อยากจะรู้จักกับพวกเจ้าสองคนมากๆเป็นไปได้ก็อยากจะพูดคุยกัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
แบ่งปันความรู้กัน
ได้ค่ะไว้มีโอกาสมานัดเจอกันก็ได้ค่ะท่าน ค่อยว่ากัน
พาน้องสาวเจ้ามาด้วยก็ได้นะ
ได้ค่ะท่าน
จะได้ ข้าจะได้รู้จักมากกว่านี้
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกหนูเตรียมตัวกลับแล้วค่ะท่าน อันนี้ขนมหนูแบ่งให้ค่ะท่าน
แล้วเดี๋ยวข้าไปส่งดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะท่านเดี๋ยวพวกเรากลับเองได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขามีท่าทีแปลกๆนะ
อืม
ท่านเดี๋ยวพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
เจ้าไม่ต้องกลัวข้าหรอกรู้เหมือน
อ๋อ
เหมือนเขาจะไปส่งให้ได้เลยอะ
เจ้าจะ กังวลว่าข้าจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ข้าไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกหญิงออม
อ๋อเปล่าค่ะท่าน ค่ะท่านไม่มีอะไรค่ะ
เดี๋ยว คนรักเจ้ามันมาหรือไง
มาค่ะรออยู่ด้านนอกค่ะท่าน
แล้วไม่ให้เขาเข้ามาด้วยล่ะ
พอดีพวกหนูแวะเข้ามาเล่นเฉยๆค่ะหนูก็เลยไม่ได้เข้ามาด้วยค่ะ
น้ำเยอะมาก
ค่ะท่าน
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ อาบน้ำสะอาดไปเลยนะ
แปลก
อืมแปลกมากพี่
เรื่อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรารีบกินข้าวแล้วก็รีบเก็บของกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพวกเราต้องขอ
เดี๋ยวข้าเอาไปส่งดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะท่าน
ความปลอดภัย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้ววันนี้ลุงสมหมายไม่มากับเจ้าหรือไง
ไม่มาค่ะเพราะว่าบอกลุงสมหมายว่ามีเพื่อนมาก็เลยลุงสมหมายก็เลยไม่มาด้วยค่ะ
ดีแล้วเดินป่ากันสองคน
โอเคค่ะท่านงั้นเดี๋ยวพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
ได้แล้วข่าวเอาไปส่งก็ได้
อ๋อ
อ๋อจะไปส่ง
ท่านจะไปส่ง
ตรงครึ่งทางก็ยังดี
ให้ได้นะ
จะไปส่งให้ได้เลยนะ
นะ ไอ้ลิงป่ามันยังออกมาทำร้ายพวกเจ้า
ค่ะท่านงั้นเดี๋ยวท่านออกไปรอหนูพวกหนูก่อนกันฮะก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวพวกหนูเก็บของ
ได้ ได้เลย
อืม
โอเค
โอเคพี่ๆ ตอนนี้นะคะพี่ๆหนูก็อยู่คนเดียว พี่อ๋อมไปทำธุระส่วนตัว แล้วองครักษ์คนนั้นก็ หายไป ไปไหนไม่รู้อ่ะพี่ๆอยู่ดีๆก็หายไป แต่ว่า หนูมีความรู้สึกที่กลัวเขามากๆ เขาแปลกๆอ่ะพี่ๆถามถึงเรื่องส่วนตัวหนูแบบเยอะมากๆเลยนะพี่ๆแบบ น่ากลัว ถ้ามาก็ต้องมากับพี่อ๋อมนะถึงจะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าพี่อ๋อมปกป้องเราได้นะ แถมหนูเนี่ยไม่เคยมาเขตนี้ด้วย พี่อ๋อมเคยมา แต่ตอนนี้เนี่ยพี่อ๋อมไปทำธุระหนูก็เลยจะแบบขอปิดคลิปก่อน เดี๋ยวถ้าพี่อ๋อมมาเนี่ยจะรีบชวนกลับเลย โอเค พี่ๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็หนูก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะคะพี่ๆโอเคเดี๋ยวหนูจะไปละ